口に入れちゃいたい
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Food Fantasy นะครับ แล้วก็วันนี้นะมี skin ที่สุดเท่ของ B-52 มานะครับ เป็นมีมอไซค์นะ <laughs> คือพี่เขาไม่บินแล้วจะขี่มอไซค์แทนนะครับ skin เนี่ยพี่ว่าห้ามพลาดนะ เพราะว่า B-52 เนี่ยเป็นตัวละครที่คิดว่าใช้ทุกคนนะ เพราะว่ามันหาชิ้นส่วนได้ง่ายมากนะ ซึ่งพี่ก็เต็ม 5 ดาวไปนานแล้ว แล้วทุกวันนี้พี่ก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็ทีนี้เรามาดูวิธีการได้รับกัน คือถ้าเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าถ้าเราจะแลก skin เนี่ย มันจะต้องใช้ไอ้ตัวที่แท่งเหมือนปืนเนี่ย ทั้งหมด 300 ชิ้นนะครับ ซึ่งมันจะมี 2 ช่องทางที่เราสามารถแลกได้ก็คือเอา ตั๋วที่ได้จากการส่ง Delivery เนี่ย มาแลกนะครับ กับใช้ตั๋ว skin ซึ่งตั๋ว skin กับตั๋ว Delivery เนี่ย มูลค่าเท่ากันเลยใบต่อใบเลยนะครับ ก็คือใช้ 5 แลกปืนได้ 1 ซึ่งต้องใช้ปืนทั้งหมด 300 นะครับ อันนี้พี่ก็ทำสรุปมาให้นะ ซึ่งมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถได้ ไอตัวปืนนี้มาก็คือมันจะมีแพ็กเกจด้วยนะครับ แพ็กเกจอยู่ใน shop ซื้อได้ 5 ชิ้นนะครับต่อวัน ภายในระยะเวลากิจกรรมก็คือ 7 วันนะครับ ซึ่งกล่องหนึ่งราคา 100 เพชร ซึ่ง 1 กล่องเนี่ยจะได้ปืน 10 ชิ้นนะ แล้วก็ได้ตั๋ว skin ทั้งหมด 15 ชิ้นนะ ตีเป็นว่ากล่องหนึ่งเนี่ยได้ปืนทั้งหมด 13 ชิ้นนะครับ ทีนี้พี่ก็มาสรุปนะ วิธีแรกเนี่ยจะได้คือถ้าใช้ตั๋ว skin ทั้งหมดเลยนะ ก็จะใช้ทั้งหมด 1,500 ตั๋ว skin นะครับ ก็สำหรับน้องๆที่ ตั๋ว skin ไม่เยอะเนี่ยทีนี้ต้องมาดูที่เพชรนะครับกับ Delivery ช่วย ก็คือวิธีที่2ใช้เพชรซื้อ คือเพชรเนี่ยถ้าใช้เพชรล้วนๆเลยนะ ต้องซื้อทั้งหมด 23 กล่องนะครับ ถึงจะได้ปืน 300 ชิ้นไปแลกตั๋ว skin ซึ่ง ก็ต้องบริหารกันดีๆนะ บางคนก็จะใช้ตั๋วบ้าง จะใช้เพชรบ้างนะครับ แล้วก็บางทีก็จะส่ง Delivery บ้างเนี่ย ส่วน Delivery เนี่ย พี่ก็ลอง คิดตีซะว่าเราต่ำๆนะ คือขยันได้วันละ 40ส่งอาหาร Delivery ได้วันละ 40 รอบนะ ก็จะได้หมด 7 วัน ก็ออกมาได้ช่วยได้เพียงแค่ 280 ชิ้นเท่านั้น ชิ้นนี่คือเอาไปแลกตั๋ว skin นะ ก็หาร 5 อีกนะครับ ก็ยังขาดอีกตั้งเท่าไหร่ 1,220 ชิ้นเนี่ย อันนี้คือพี่ตีให้ต่ำๆนะ 40 นะ บางคนอาจจะวันได้ 60-50 รอบ ก็ช่วยได้อีกเยอะนะ มันเป็นตัวช่วยนะ พี่เรียกว่าเป็นตัวช่วยแล้วกันนะครับสำหรับ Delivery ส่วนเพชรเนี่ย ให้ระวังไว้นะครับ เพราะว่ากล่องวันหนึ่งเนี่ยมันซื้อได้เพียงแค่ 5 กล่องนะครับ มันไม่ได้คือเราจะไปทุ่มวันสุดท้ายวันเดียว ระวังจะไม่ทันนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่น่าระวังของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ทีนี้เราก็ไปดูเรื่องของ Delivery แล้วกัน การส่งอาหาร Delivery เนี่ยตอนนี้พี่ก็พยายามขยันทำอยู่นะครับ ก็เห็นไหมจะได้นะครับจะได้ชิ้นส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินรางวัลอะ โอเคนะชื่อแปลกๆนะเงินรางวัล คือไอ้ใบเนี่ย ทุกการส่งเราจะได้1ใบนะครับ ซึ่งพี่มีตัวช่วยด้วยนะครับคือถ้าเราเข้าไปที่ร้านอาหารน่ะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้ Delivery เร็วขึ้นนะครับเข้าไปที่ พนักงานเห็นไหมนี่คือ อะไรนะช่วงเชียง ช่วงเชียงนะครับมันจะมี skill ที่ชื่อว่าว่องไวดั่งสายลมนะครับ skill นี้นะครับ จะเป็น skill ที่ต้องตั้งช่วงเชียงเนี่ย เป็นหัวหน้าเท่านั้นนะ เป็นหัวหน้าร้านนะครับเป็นแบบผู้จัดการดูแลแล้วก็ อันนี้พี่ up มาเลเวลที่เท่าไหร่ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้มันลดได้ 29% นะครับ ซึ่ง skill นี้นะเป็น skill ของ3ดาวนะถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวพี่ไปดูที่พูดอาหารนะครับ พูดอาหาร แล้วก็ เลือก ช่วงเชียงนี่เป็นอันสายอะไรอ่ะ ช้าละไปละ นี่นะครับช่วงเชียงเข้ามาที่ skill ร้านอาหารนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็น skill ตอน3ดาวใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดนะ จำไม่ผิด ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็น skill ของช่วงเชียงนี่แหละนะครับเลเวล25นะครับลดได้ถึง เกือบ 30% เลย 29% นะครับ ก็ตั้งเป็นหัวหน้าเสร็จปุ๊บพอพี่ส่ง Delivery เนี่ย มันก็จะลดเวลาให้นะครับทำให้เรา ทำ Delivery ได้ เยอะเลยนะครับ ทำให้เราประหยัดตัว skin ได้มากสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้คือเวลาจัดส่ง2ชั่วโมง24 นาทีนะลองทำดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมพอ มี skill ช่วงเชียงเข้ามาช่วยเนี่ยเห็นไหมเหลือแค่1ชั่วโมง39นาทีนะครับ นะช่วยได้มากเลยนะครับ ก็แบบนี้แหละ ก็หวังว่าสำหรับคนที่อยากได้ skin ของ B52 จริงขยันหน่อยนะครับมันจะช่วยประหยัดได้มากเลยนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คืออัญเชิญ ตอนนี้ก็จะมีตู้ของ B52 เข้ามาด้วยนะครับซึ่ง rate เนี่ยเข้าไปดูกัน พี่คงไม่เปิดนะครับเพราะว่า B52 พี่ครบไปแล้วนะครับ5ดาวไปแล้วแต่ถามว่าควรเปิดไหมพี่ว่าก็ไม่ควรเนาะเพราะว่า B52 นี่หาง่ายจริงๆนะครับคือถ้าน้องเล่นๆไปนะ5ดาวแน่นอนโดยที่น้องไม่ต้องเปิดกาชาเลยนะครับมาเองนะ อยู่นี่นะ 1.2% นะซึ่งตัวอื่นก็ธรรมดามากนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะสำหรับตู้นี้นะ แต่สำหรับคนที่อยากรีบ อยากได้ B-52 จริงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ซึ่ง B-52 เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูที่ร้านค้าเนี่ย มันจะสามารถหาชิ้นส่วนได้2ส่วนนะครับ ก็คือ นี่ร้านค้าทิปนะครับ เห็นไหมวันนี้พี่ก็แลกไปนะ แล้วก็มีส่วนของนี่ด้วยแต้ม PVP นะครับ ก็มี B-52 หาได้จาก2ส่วนนี้นะครับ สบายนะครับ หาง่ายๆ เล่นไปเรื่อยๆเนี่ย 5 ดาวแน่นอนนะครับ ก็เอาละ <laughs> ขอให้ได้ skin กันทุกคนเลยนะ แล้วก็ก่อนจากไปเนี่ยพี่ให้ดูพี่ยังไม่ได้ซื้อ skin นะ พี่พยายามจะประหยัดตัว skin นะครับ ก็อันนี้เป็นพี่เจอใน PVP มานะอุ้ยเท่มาก เท่สุดๆเลย เรียกพวกด้วยนะ เดี๋ยวมา slow motion กันนะว่ามีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรแว้นมาบ้างนะครับ อุ๊ยเดี๋ยวนะจับเวลาแป๊บนะครับ อึ๊บ โอ้โหเร็วมากเห็นแล้วมีโทโซนะตัวไม่ใช่โทโซอันนี้น่าจะเป็น มีเทมปุระ <laughs> มีเทมปุระตัวหนึ่งแล้วมีสเต็กนะครับแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้กระโดดอยู่ข้างบนน่ะ ที่ว่าน่าจะเป็นบราวนี่แน่เลยนะแล้วตัวนี้น่าจะเป็นสาเกไม่ใช่สาเกสิอะไรนะ สาโท โอ้มันเร็วอ่ะ เฮ้ยมีวายด้วยนะครับมีวายแดงนะแล้วไอตัวหน้านี้เดี๋ยวนะหน้าตาอย่างนี้นี่มัน เฮ้ยอ๋อถือ sniper ด้วยนะอันนี้แน่นอนเลยนโปเลียนเค้ก <laughs> แล้วก็มีตัวสุดท้ายนั่นไงตัวสุดท้ายนี่บราวนี่นะครับ <laughs> มานั่งจับผิดนะว่ามีตัวอะไรบ้าง <laughs> โอเคขอให้สนุกกับเกม Food Fantasy นะครับขอให้กิจกรรมนี้น้องๆทุกคนนะได้ skin B-52 ไปใช้กันสวยๆนะครับเท่ๆนะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
在唐人街偷小笼馒头，一个接一个。你好，你好。
肉まんは豚汁チーズ入り。
马修的马修
Do you want a pizza or creamy pasta?
的。
Another full of Coca-Cola.
저는 김치를 제일 좋아해요。想把你吃掉，可不可以？
これほど好きなの恋は調味料。
就让我咬一口，可不可以？
我好喜欢你。
我已经等不及。